おばあちゃん、このデュエルで勝ったら神のカードちょうだいよ。
いいよ。
じゃあはい、おばあちゃんから。
はい。君に神は操れない。
สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง YUPYUP ตลับเมตร กับช่วง YUPYUP เรื่องเล่า วันนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับ ไม่ใช่วันอาทิตย์ธรรมดาแต่เป็นวันอาทิตย์สิ้นเดือนด้วยนะครับผม เป็นวันอาทิตย์สิ้นเดือน ก็เป็นวันหยุดอยู่บ้านสบายๆ ผมเองก็มีเรื่องจะมาเล่ามาบ่นให้ทุกคนได้ฟังกันเช่นเคย จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปติดตามรับชมกันเลย <coughs> เรื่องที่ผมจะมาเล่านะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องราวในสมัยเด็กนั่นก็คือ ของที่เขานิยมเล่นกันในสมัยก่อนเนี่ย มันก็ นอกจากโมเดลหุ่นยนต์อะไรต่างๆนานาแล้วเนี่ย มันก็หนีไม่พ้นนี่แหละครับการ์ดยูกิ การเรียกว่าการ์ดยูกินี่ถือเป็นการ์ดในตำนานเลยนะ เป็นของเล่นในตำนานเลย ที่เด็กผู้ชายทุกคนนิยมมักจะเล่นกัน แรกๆมาก็อะไรครับ แรกๆมาก็จะมีเป็นการ์ด monster ก่อน monster ธรรมดาธรรมดานี่แหละ เอามาเคลียร์กัน ใครเคลียร์ทับได้ก็ กินไป อันนี้คือเป็นการเล่นแบบโคตรพื้นบ้านเลย นะ เราก็เคลียร์กันไปเคลียร์กันมากินกันไปกินกันมา จนกระทั่งมาอีกสักพักหนึ่งมันก็จะมีอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอ้นี่ ทับถม ทับถมเนี่ยถ้าใครลงธาตุสุดท้ายได้เหมือนกับที่กองไว้บนพื้นเนี่ยก็กินไปอะไรก็บางคนก็ได้เป็นเด็กเลยนะ ก็จะมีตบแปะอะไรไปว่ากันไป แต่ทุกคนครับนั่นไม่ใช่วัตถุประสงค์ของการ์ดยูกิที่แท้จริง การ์ด วัตถุประสงค์ของการ์ดยูกิที่แท้จริงนั้นก็คือการ duel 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 ฟังไม่ผิดหรอกครับ การ์ดยูกิที่แท้จริงเขาเก็บไว้ DUEL duel เขาเก็บไว้ duel กัน ถามว่า duel นี่มาจากไหนก็มาจากในการ์ตูนนั่นแหละครับแหมเห็นเมื่อกี้นะเขาอัญเชิญออกมาเป็นรูปร่าง monster เราก็รู้สึกมันเท่เหลือเกิน ทำไมมันเท่อย่างนี้นะ มันไม่มีอะไรจะเท่กว่านี้อีกแล้วโอ้โหมีการโจมตีโดยตรงเท่าเอ็กแท็กกระเด็นเปี้ยงป้าง เอฟเฟกต์เนี่ยสุดยอดอลังการงานสร้าง อลังการงานสร้างจริงๆนะครับ โดยการ์ตูนยูกิยุคแรกๆเนี่ยเราก็ไม่รู้เนาะ มีตอนหนึ่งที่พระเอกมันโผล่มาแล้วมันไปสู้กับไคบะเซโตะ อยู่ดี ไคบะ อัญเชิญมาปุ๊บ คือแบบ ไคบะไม่ได้อัญเชิญนี่จั่วการ์ดเขาเรียกว่าไคบะจั่วการ์ดจั่วได้บูอายปุ๊บเนี่ย เท่าไหร่แล้วบูอายน่าจะประมาณ8ดาวว่า8ดาวหรือ7ดาวถ้าเกิดจำผิดก็ต้องขอโทษด้วย พลังโจมตี 3,000 ป้องกัน 2,500 จั่วปุ๊บอัญเชิญได้เลย งงปะล่ะ งงดิผมยังงงเลย ตอนเด็กๆไปดูก็ไม่เท่าไหร่อัญเชิญได้ก็เจ๋งดีก็คิดว่ายูกิเนี่ยจั่วอะไรมาปุ๊บก็อัญเชิญได้อัญเชิญได้หมดแต่จริงๆแล้วไม่ใช่พอโตมามันก็มีการวิวัฒนาการว่า5ดาวขึ้นไปสังเวย1ตัวนะ6 7ดาวเนี่ยไปสังเวย2ตัว3ตัวว่ากันไปแต่แรกๆเนี่ยอัญเชิญได้เลยอ่ะโคตรสุดยอดเลย แล้วความพีคอีกอย่างคืออะไรรู้ไหม ความพีคอีกอย่างนึงก็คือ พระเอกอะตอนนั้นกำลังจะสู้อะไรนะกันที่มันใช้ monster ธาตุน้ำอะ แล้วแบบมันสู้ไม่ได้กำลังจะแพ้ละ แล้วมันใช้อะไรการ์ดอะไรสักอย่างอะ เกี่ยวกับ การ์ดเกี่ยวกับที่เป็นเวทนาที่เกี่ยวกับดวงจันทร์อะ แล้วมันก็แบบว่า จะสู้ไม่ได้แล้วจะแพ้แล้วทำไงดี เสร็จแล้วมันก็มี เสียงเพลงขึ้นด้วย ตื้อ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 อย่างเงี้ย ขึ้นมาเสร็จปุ๊บมันก็บอกอ๋อคิดออกแล้ว เสร็จแล้วมันก็บอกว่า ให้นักรบศิลาหินโจมตีดวงจันทร์
What the fuck? คำพูดนั้นแหละขอคืนให้นายละ ฉันรอเวลานี้อยู่แล้ว อะไรนะ นักรบศิลาหิน เปลี่ยนเป็นสภาพโจมตี อะไรกันเนี่ย monster ของฉันอยู่ในทะเล จะโจมตีได้ยังไงอะ สิ่งที่โจมตีได้ไม่ใช่ว่าต้องเป็น monster เท่านั้นหรอกนะ ที่โจมตีก็คือการที่ฉันส่งลงไปใน field ดวงจันทร์ไง อะไรนะ นักรบศิลาหินโจมตี รับพลัดกอด อะไรกัน ทะเล น้ำกำลังลดทำไมกันน่ะ ทำไม การดวงจันทร์มีแรงดึงดูดทำให้ตำแหน่งน้ำทะเลเปลี่ยนไป ที่เรียกกันว่า น้ำขึ้นน้ำลงไง
มาโจมตีได้ที่ไหนมันเป็นการ monster มันเป็นโจมตีการ์ดเวทมนต์นะ แต่สุดท้ายมันก็เป็นความสนุกดีนะ เขาเป็น Duel King อ่ะ จะไปทำอะไรเขาได้ล่ะ ใช่ปะ สุดท้ายแล้วก็เป็น Duel King เขาก็ชนะไปตามระเบียบ แต่ที่มันเป็นตำนานอย่างหนึ่งก็คือพวกเกมยูกิ นอกจากจะเป็นการ์ดที่เขามาขาย deck ละ20 บาทตามหน้าโรงเรียนนี่ก็ยังเป็นเกมด้วย ไม่ว่าจะเป็น เกม Duel Monster ภาคโจโนอุจิที่ผลิตมาปี 2006 ภาคไคบะ ภาคยุมุโตยุกิ แล้วก็ยังมีในภาค PSP YUGIOH Tag Force ทั้ง 3 ภาค นั่นก็ถือว่าสนุกกันไป เรียกว่าเป็นเกมยูกินี่ก็หาเป็นอะไรที่หาเล่นได้ยากอยู่พอสมควรนะทุกคนนะ จนกระทั่งมันมี yugropro ออกมานะ ผมก็มาโหลดไปเล่นตอนนั้นยังเป็นเซิร์ฟไทยอยู่แต่ตอนนี้เซิร์ฟไทยเนี่ยปิดไปแล้ว ผมก็เลย ต้องไปหาที่อื่นมาเล่นจนกระทั่ง ได้ตัวใหม่มาเล่น เดี๋ยวพวกผมเนี่ยก็ จะมาเล่นให้ดูกันว่าเขาเล่นกันยังไง วันนี้เราจะมา duel ให้ทุกคนได้ดูกันเป็นขวัญตาว่าตำนานแห่งการ duel เป็นยังไง เริ่มกันเลย เราจะใช้ deck ไซเบอร์ไปเจอกับ deck ของโจโนจิซึ่งเป็น deck อะไรนั้นเราไม่รู้ เราต้องไปติดตามชมดูกัน ไป เฮ้ย นี่ เราต้องเริ่มก่อน เอาละครับ คิดว่าอีกไม่กี่ turn ข้างหน้าก็น่าจะเป็น turn สุดท้ายกันแล้ว Battle Phase ตีมัน ไม่เอาครับ ไม่ให้ใช้ ถอดทิ้งไปตัวหนึ่งหาไม่การกับดักในผลและถูกทำลาย นี่ ตัวน่ารำคาญไปแล้ว นะจ๊ะ ถอดทิ้งไป การกับดักทำงาน มันจบแล้ว ข้อ โอเค ผมชนะ นะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าการ์ดยูกิเนี่ย เป็นอะไรที่สนุกโคตรเลย ถ้าใครได้ผ่านไว้นั้นมาในทุกวันนี้ก็เชื่อว่าทุกคนก็คงยังอยากจะเล่นอยู่แหละ นะ ถ้าเกิดทุกคนว่างๆก็ลองไปหาเล่นดูลองไปเล่นกับลูกกับหลานก็ได้ จริงๆ เดี๋ยวนี้เด็กสมัยนี้มันก็เล่นเป็นหมดละยูกงยูกิเนี่ย
おばあちゃん、このデュエルで勝ったら神のカードちょうだいよ。
いいよ。
じゃあはい、おばあちゃんから。
はい。
君に神は操れない。
แล้วพอมียูกิเนี่ยแล้วมันถึงได้มีการ์ตูนแนวการ์ดต่างๆตามมาไม่ว่าจะเป็น Battle Spirit นะ Buddy Fight Cardfight Vanguard เนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ เอาล่ะตอนนั้นก็ไม่มีอะไรจะฝากละก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกกับวันอาทิตย์ให้เต็มที่แล้วพรุ่งนี้วันจันทร์ก็ตื่นไปเรียนตื่นไปทำงานอีกแล้วคือเศร้านะครับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้วก่อนจากกันก็เหมือนเดิมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดอะไรก็กดแต่ยกเว้นอย่างเดียวอย่ากด dislike เลยผมไม่ชอบถ้ามีอะไรเนี่ยที่ไม่ชอบใจก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ละกันแต่อย่าไปกดไม่ชอบเลยมันรู้สึกไม่ดีนะครับงั้นผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับไปแล้วครับผมบ๊ายบาย